คุยเรื่องมะเร็งกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
อาการและสัญญาณเตือน
สัญญาณเตือนโดยทั่วไปนะครับ ที่เราเจอคนไข้ก็มา ในระยะที่ค่อนข้าง รักษาโดยการที่ผ่าตัดไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นระยะที่ 3 ระยะที่ 4 นะครับ พวกที่นี้ก็จะมีอาการ มะเร็งเข้าไปในหลอดลม หรือว่ามีน้ำท่วมปอด นะครับ เราก็จะเจอมากที่สุดก็คือไอเรื้อรัง โดยเฉพาะพวกที่ไอ เป็นเดือนแล้วไม่หายนะครับ ข้อที่ 2 คือไอเป็นเลือด นะครับ ข้อที่ 3 ก็คือพวกเหนื่อยหอบมา ผิดปกติ แล้วก็เบื่ออาหารน้ำหนักลด นะครับ ที่เจอบ่อยๆ